โอ้โหว่ากลามีซับสามีดำ ครับสามหนุ่ม หนึ่งสาวแล้วก็หนึ่งแก่ ฝั่งนู้น ครับ วันนี้ก็13วันเสาร์แล้วครับพฤศจิกาแล้ว ทำอะไรคะสาวน้อย
เดี๋ยวนี้มาทิ้งให้แม่ด้วยอ่ะ
ใกล้ไปครับใกล้ไปให้เลยใกล้ไปครับเลย
กัด กัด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 
งานนี้ เข้าเลย
ข้าวใครอะไร
ไหนบัว นี่บังอยู่ ครับดิวคิวบัวบัว แม่พ่ออยู่นู่น โอเคครับวันนี้ก็ปกติดี สบายใจดีครับกับลุงเฉยพี่แสดงเสียง
แล้ว
ครับ อ้าวลืมไปทำอะไรเนี่ยคุณยาย ออกกินส้วม
ใครเอ่ย กัน กันเอ็ง
ชื่ออะไรเนี่ย
เด็ก
บี
เด็ก เด็กนะกัดกูคังกุงอ่ะ เด็กนะกัดกูคังกุง
อ๋อสวัสดีครับ